สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟจิ๊บจากร้าน Seasoning นะคะ วันนี้เมนูที่จะมาแนะนำก็คือเมนูซีซ่าสลัดไข่ออนเซ็น มาเริ่มต้นกันเลย ในครกเนี่ยก็จะมีกระเทียมและเดี๋ยวจิ๊บจะตำพอให้มันละเอียดพอ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อปลาแองโชวีหรือปลาเค็มของฝรั่งนั่นเอง หยิบมาแค่หนึ่งตัวแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ใช้สากบดกับครกนะคะ เนื้อปลามันก็จะยุ่ยเป็นขุยๆ แล้วจากนั้นเราก็จะมาแต่งรสกัน อันนี้ค่ะจิ๊บจะใช้เป็นดีจองมัสตาร์ดแบบละเอียดค่ะ ใส่แค่ปลายช้อนก็พอ เราก็จะมีซอสเปรี้ยวใส่ไปนิดหน่อยก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ สิ่งต่อไปก็คือผิวมะนาว จิ๊บจะใส่ผิวมะนาวเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับรสชาติของน้ำสลัดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมะนาว น้ำมะนาวเนี่ยเราก็จะใส่พอให้มีรสเปรี้ยวเล็กๆพอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ โอเคค่ะ หลังจากจุดนี้เราจะใช้ไข่แดงเพื่อเป็นจุดทำให้น้ำสลัดของเราข้นขึ้น ไข่ที่จะใช้เนี่ยก็เป็นไข่ไก่แล้วเราก็จะแยกไข่ขาวออกนะคะ ใช้แต่ไข่แดงพอ ก็ส่วนผสมตอนนี้ก็เริ่มข้นแล้วนะคะ น้ำมันมะกอกจะเป็นตัวให้ซอสเราเหลวขึ้น หลังจากนั้นส่วนผสมสุดท้ายก็คือชีส เป็นชีสพาร์เมซานที่ขูดไว้นะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะ น้ำสลัดซีซ่าสลัดของเราในวันนี้ เลือกผักคอสใบสวยๆออกมาก่อนนะคะ โอเค เราได้ผักสลัดของเราแล้วค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นซอสที่เราทำไว้ อันนี้เป็นน้ำซีซ่าสลัดของเราซึ่งเข้มข้นมาก เราจะตักใส่ไม่เยอะมากนะคะ เอาแค่พอเคลือบผักของเราให้มันเงาก็พอนะคะ อ่ะโอเคค่ะ อันนี้เตรียมไว้รอจัดจานค่ะ ต่อไปเป็นไข่ออนเซ็นที่เราลวกไว้ โอเค จากนั้นเราก็เอาผักสลัดที่คลุกไว้ก่อนแล้ว ต่อไปก็เป็นไข่ออนเซ็น เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ข้างๆนะคะ โอเค แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเบคอนบิด ต่อไปก็เป็นขนมปังกรอบนะคะ ครูตอง อันนี้เป็นชีสพาร์เมซานขูด เราก็จะโรยลงไปค่ะ และสุดท้ายก็เป็นผักสลัดอัลฟาฟาของเรา เราจะใส่เพื่อความสวยงามนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผัก Caesar Salad ค่ะ เมนู Caesar Salad ไข่ออนเซ็นค่ะ